โมตสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสตนะโมตสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะอินทะยะสังเทวะยะสังพรหมะยะสังมหาพรหมะยะสังอิสียะสัง มหาอิสียะสังมุนียะสังมหามุนียะสังปุริสะยะสังมหาปุริสะยะสังจักกะวัตติยะสังมหาจักกะวัตติยะสังพุทธยะสังปัจเจกะพุทธยะสังอรหันตะยะสังสัพพสิทธิวิชาจารณะยะสัง สัพพะโลกาทิปติยานะยะสังสัพพะโลกะจริย,ยาณะยะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจจะวะจะเนนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสะนะโมธรรมัสสะนะโมสังคสัสสะเสยยทีทังหุรูหุรู สวายะอินทะยะสังเทวะยะสังพรหมะยะสังมหาพรหมะยะสังอิสียะสังมหาอิสียะสังมุนียะสังมหามุนียะสังปุริสะยะสังมหาปุริสะยะสังจักกะวติยะสังมหาจักกะวติยะสัง พุทธยะสังปัจเจกะพุทธยะสังอรหันตะยะสังสัพพสิทธิวิชาจารณะยะสังสัพพโลกาทิปติยานะยะสังสัพพโลกะจริยญานะยะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจจวะจเนนะมะมะสุวัติโหตุไมหัง สวาหายะนะโมพุทธสัตว์นโมธรรมสัตว์นโมสังฆัสะ์เสยยะทีทังหุรุหุรูสวาหายะอินทะยะสังเทวะยะสังพรหมะยะสังมหาพรหมะยะสังอิสียะสังมหาอิสียะสังมุนียะสัง มหามุนียสังปุริสะยสังมหาปุริสะยสังจักกะวัตติยสังมหาจักกะวัตติยสังพุทธยะสังปัจเจกะพุทธยสังอรหันตะยสังสัพพสิทธิวิชาจารณะยสังสัพพโลกาทิปติยานะยสัง สพะโลกะจริยานะยะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจจะวัจะเนนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธสัพนะโมธรรมสะัพนะโมสังคัสสะเสยยะทีทังหุกรูหุรูสวาหายะอินทะยะสังเทวะ ยะสังพรหมยะสังมหาพรหมยะสังอิสียะสังมหาอิสียะสังมุนียะสังมหามุนียะสังปุริสะยะสังมหาปุริสะยะสังจักกะวัติยะสังมหาจักกะวัติยะสังพุทธยะสังปัจเจกพุทธยะสัง อรหันตะยะสังสัพสิทธิวิชาจรณะยะสังสัพพโลกาทิปติยานะยะสังสัพพโลกะจริย,ยานะยะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวะจวัจเนนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวา,ายะนะโมพุทธะ นโมธรรมสัตว์นโมสังฆสัตวเสร,รสสยะทีทังหุรูหุครูสวาหายะอินทะยะสังเทวะยะสังพรหมะยะสังมหาพรหมะยะสังอิสียะสังมหาอิสียะสังมุนียะสังมหามุนียะสังอุริษะยะสัง มหาปุริสัยะสังจักกะวติยะสังมหาจักกะวติยะสังพุทธยะสังปัจเจกพุทธยะสังอรหันตยะสังสัพพสิทธิวิชาจารณะยะสังสัพพโลกาทิปติยานะยะสังสัพพโลกจริยานะยะสังเอเตนะยะเสน เอเปนะสัจจะวจจะเนนะมะมะสุอุวัติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธสันะโมธรรมสัจนะโมสังคสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะอินทะยะสังเทวะยะสังพรมะยะสังมหาพรมะยะสัง อิสียะสังมหาอิสียะสังมุนียะสังมหามุนียะสังปุริสะยะสังมหาปุริสะยะสังจักกะวัตติยะสังมหาจักกะวัตติยะสังพุทธยะสังปัจเจกพุทธยะสังอรหันตะยะสังสัพพสิทธิวิชา จารณะยะสังสัพพะโลกาทิปติยานะยะสังสัพพะโลกะจริย,ยานะยะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวะจวัจเนนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสะนะโมธรรมัสสะนะโมสังคัสสะเสยยทีทงัง มุรูมุรูสวาหายะอินทะยะสังเทวะยะสังพรหมะยะสังมหาพรหมะยะสังอิสียะสังมหาอิสียะสังมุนียะสังมหามุนียะสังปุริสัยัสังมหาปุริสัยะสังจักกะวัตติยะสัง มหาจักกะวติยสังพุทธยสังปัจเจกะพุทธยสังอรหันตยสังสพสิทธิวิชาจารณะยสังสพโลกาทิปติยานะยสังสพโลกจริยานะยสังเอเตนะยเสนะเอเตนะสัจจวจเนนะ มะมะสุวัวติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธสัตนโมธรรมสัตว์นะโมสังคสัสวเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะอินทะยะสังเทะวะยะสังพรหมะยะสังมหาพรหม,มะยะสังอิสียะสังมหาอิสียะสัง มุนียะสังมหามุนียะสังปุริสะยะสังมหาปุริสะยะสังจักกะวัตติยะสังมหาจักกะวตติยะสังพุทธยะสังปัจเจกะพุทธยะสังอรหันตยะสังสัพพสิทธิวิชาจารณะยะสังสัพพโลกาทิปติยานะยะสัง สพะโลกะจริยานะยะสังเอเตนะยะเสนเอเตนะสัจจะวะัจ,จะเนนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธสัะนะโมธรรมสัตนะโมสังคะสะเสยยทีทังหุรูหุรูสวาหายะอินทะยะสังเทวะ ยะสังพรหมยะสังมหาพรหมยะสังอิสียะสังมหาอิสียะสังมุนียะสังมหามุนียะสังปุริสะยะสังมหาปุริสะยะสังจักกะวัติยะสังมหาจักกะวัติยะสังพุทธยะสังปัจเจกพุทธยะสัง อรหันตะยะสังสพสิทธิวิชาจารณะยะสังสพโลกาทิปติยานะยะสังสพโลกะจริยานะยะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจจวะจะเนนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธสันะโมธรรมสัต นะโมสังคัฆะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ